ใครเขียน End of the Friendway อะ
พี่มาอะไร
แล้วอะไร
เหมือนแบบสิ้นสุดทางเลื่อนอะสิ้นสุดทางเพื่อน End of the friend เลยใครเขียน
ใครเขียนแล้วทำไมจำ
มาร์กก็
ไม่ได้มี
เน็กเขียนเหรอ
ได้
โย่
แล้วที่เราเป็นเพื่อนกันมา เมื่อลองคิดคำนวณดูกันนานๆจะเดือดร้อนจะกังวลจะเบิกบานก็ไม่พ้นมาบรรยายให้กันฟัง กี่ปีแล้วที่เรามานั่งมองตา ได้ทะเลาะและเฮฮาด้วยกัน คืนนานแล้วที่เธอเดินอยู่ข้างฉัน
อร่อยไหมไทย
อยู่อย่างเพื่อนกันนานพอแล้วก็จะดีไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับเรื่องราวถ้าหากฉันไม่ขอเป็นเพื่อนเธอเหมือนเก่าจะยอมรับไหม ถ้าวันพรุ่งนี้จะเรียกเธอว่าแฟนก็จะดีไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับที่ทางเข้ามาชิดและใกล้กันยิ่งกว่าที่เคยให้เป็นเรื่องเขาแบบว่าคนที่เขารักกัน
เลือกเลือกเลือกเป็นคนจีบก่อนรู้สึกว่าเออเวลาจะเข้าหาใครเนี่ยรู้สึกว่าเป็นคนเหมือนใจร้อน
อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่ปักกิ่งกับกับวันที่แปด โอเค โอเค บ๊ายบาย
คือเหมือนถ้าถ้าแบบว่าเปิดใจกันแล้วจริงๆอ่ะยังไงแบบว่าเหมือนพูดมาแล้วแบบว่าปกติเนี่ยมันก็เป็นคนที่แบบชอบกอดคนอื่นเหมือนกันกอดเปอร์กอดจริงอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่าเออถ้าถ้าแบบเปิดใจแล้วจริงๆอ่ะคือแบบให้ให้กอดผมได้เหมือนกอดเปอร์
ก็จะดีไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับเรื่องราวถ้าหากฉันไม่ขอเป็นเพื่อนเธอเหมือน
เอ็กอย่าเขินหน้ากล้อง
ยอมรับไหม ถ้าวันพรุ่งนี้จะเรียกเธอว่าแฟน
กลัวมันจะมองผมตลอดไงประเด็นนะ มันจะได้มองกล้องก็คือเวลาเราจะเวลาเราแบบเออจะจีบใครได้ปกติที่เราแบบเหมือนใส่ใจหรือว่าเราจะแบบเอออ๋ออะไรมันเป็นพิเศษ
แบบว่าคนที่เขา
โอ้ยวันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
มันสะดุดไงสะดุดแล้วตกหลุมรักเลย
เห็นเห็นว่าแบบอะไรนะ แบบเป็นแบบไม่ถูกกันอะไรเงี้ย พี่ยงจะบอกว่างั้นเดี๋ยวจะแก้โดยการให้ให้พี่ยงจะเป็นคนบอกว่าณตอนนั้นให้ลุกขึ้นมากอดกันเลย
ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าไอ้เน็กมันคิดยังไงหรือว่าไม่รู้เหมือนกันว่าตัวตนจริงแล้วไอ้เน็กมันรู้สึกไงกับกับกับผมอะไรเงี้ย
ดีไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับเรื่องราวถ้าหากฉันไม่ขอเป็นเพื่อนเธอเหมือนเก่าจะยอมรับไหม ถ้าวันพรุ่งนี้ จะเรียกเธอว่าแฟนก็จะดีไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับที่ทางเข้ามาชิดและใกล้กันยิ่งกว่าที่เคยให้เป็นเหมือนเขาแบบว่าคนที่เขารักกัน